คุณกำลังพยายาม สงบใจ ผิดวิธีอยู่หรือเปล่า เคยสงสัยหรือไม่ว่า เหตุใดการพยายามสงบใจในแต่ละวัน จึงมักนำมาซึ่งความเหนื่อยล้า แทนที่จะเป็นความสงบอย่างแท้จริง บ่อยครั้งการเข้าถึงความสงบของจิตใจ อาจถูกขัดขวางด้วยความเชื่อผิดๆและวิธีการที่ไม่ได้ผล ซึ่งอาจทำให้ความพยายามเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ สิ่งที่ควรพิจารณาเลิกทำในการฝึกใจให้สงบ คือ การพยายามบังคับให้จิตใจหยุดคิด จิตใจไม่ได้ถูกออกแบบมาให้หยุดคิด ความพยายามนี้มักสร้างความต้านทานและความหงุดหงิด การตัดสินความคิดหรืออารมณ์ว่าไม่ดี การติดป้ายตัดสินทำให้เกิดความขัดแย้งภายใน แทนที่จะเป็นความสงบ การคาดหวังผลลัพธ์ทันที การฝึกใจเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ การเร่งรัดทำให้เกิดความผิดหวัง เอริก บอกวิธีการแนบท้ายที่จะช่วยมีประสิทธิภาพ เพื่อทำให้การสร้างเดินทางที่ผ่อนคลาย และเกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ทำไมความวุ่นวายคือโอกาสทองของการฝึกใจให้แกร่ง หากความวุ่นวายที่กำลังเผชิญอยู่มิใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้ฝึกฝนจิตใจให้แกร่งอย่างไม่เคยเป็นมากก่อน แนวคิดที่สวนทางกับความเข้าใจทั่วไปนี้เสนอว่า ความวุ่นวายไม่ใช่สิ่งที่ควรถอยหนี แต่เป็นโอกาสทองของการฝึกใจให้แกร่งและนิ่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ การเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์ที่ท้าทาย สามารถยกระดับจิตใจสู่ความมั่นคงภายในที่ยั่งยืน นี่คือเหตุผลว่าทำไมความวุ่นวายจึงเป็นสนามฝึกจิตชั้นยอด 1. พัฒนาสติและการรับรู้ปัจจุบัน ความวุ่นวายบังคับให้จิตใจต้องจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ลดการฟุ้งซ่านไปในอดีตหรืออนาคต ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการมีสติและการควบคุมตนเอง 2. เสริมสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ การเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันซ้ำๆ ฝึกให้จิตใจปรับตัวและฟื้นตัวจากความยากลำบาก สร้างความสามารถในการยืนหยัดและก้าวผ่านอุปสรรค 3. ค้นพบความแข็งแกร่งภายใน ในช่วงเวลาที่กดดันและท้าทาย ศักยภาพและความสามารถในการรับมือที่ไม่เคยรู้มาก่อน มักถูกเผยออกมาทำให้ตระหนักถึงพลังภายในและขีดจำกัดที่แท้จริง 4. ฝึกฝนการปล่อยวาง ความวุ่นวายสอนให้เห็นว่า บางสิ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของตนเอง การยอมรับและปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสงบทางจิตใจ 5. สร้างความสงบจากภายใน เมื่อจิตใจเรียนรู้ที่จะไม่ถูกครอบงำจากปัจจัยภายนอก และมองความวุ่นวายเป็นเพียงข้อมูล ไม่ใช่ภัยคุกคาม ความสงบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจากภายในอย่างเป็นอิสระ มุมมองนี้เสนอแนวทางใหม่ในการมองสถานการณ์ที่ท้าทาย เป็นโอกาสในการยกระดับจิตใจสู่ความแข็งแกร่งและสงบนิ่งอย่างยั่งยืน มีความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางนี้อย่างไรบ้าง ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองในช่องแสดงความคิดเห็น หรือบันทึกโพสต์นี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับการฝึกฝนจิตใจ ก่อนจะสงบใจได้ คุณต้องรู้จักความวุ่นวายของตัวเองก่อน ความสงบทางใจเป็นปรารถนาของผู้คนจำนวนมาก ทว่าความพยายามในการแสวงหามักวนเวียนอยู่ในวังวนเดิม โดยไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ยั่งยืน นั่นอาจเกิดจากการมองข้ามปัจจัยสำคัญ นั่นคือการทำความเข้าใจความวุ่นวายที่แท้จริงจากภายใน การมุ่งสงบใจโดยปราศจากการเข้าใจต้นตอแห่งความวุ่นวายภายใน เปรียบเสมือนการพยายามดับเพลิงโดยไม่ทราบจุดเกิดเหตุ การสำรวจที่มาของความไม่สงบจึงเป็นรากฐานของการฝึกฝนจิตใจอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ต้นตอแห่งความวุ่นวายภายในที่มักพบเห็นได้แก่ ความคิดฟุ้งซ่านและการจมอยู่กับเรื่องราว การวนเวียนอยู่กับอดีตที่ผ่านพ้น หรือความกังวลต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความคาดหวังที่สูงเกินไป ทั้งจากตนเองและต่อผู้อื่น ซึ่งนำไปสู่ความผิดหวังเมื่อไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น การประเมินคุณค่าผ่านมุมมองและมาตรฐานของบุคคลอื่นอย่างต่อเนื่อง ปมปัญหาทางอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย ประสบการณ์หรือความรู้สึกที่ถูกเก็บกดไว้จากอดีต ซึ่งส่งผลต่อการตอบสนองในปัจจุบัน การวิพากษ์วิจารณ์ตนเองอย่างรุนแรง เสียงภายในที่บั่นทอนความมั่นใจและคุณค่าในตน เมื่อสามารถระบุและทำความเข้าใจต้นตอนี้ได้ การฝึกฝนจิตใจจะไม่ใช่เพียงการกดทับอาการชั่วคราว แต่เป็นการเข้าถึงและเยียวยาจากรากฐานอย่างแท้จริง ซึ่งนำไปสู่ความสงบที่ยั่งยืน การสำรวจต้นตอของความวุ่นวายภายใน เคยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างไรบ้าง หรือมีข้อสังเกตใดที่น่าสนใจ แบ่งปันมุมมองเพื่อสร้างบทสนทนาที่เป็นประโยชน์ สมองสงบหรือใจสงบ อันไหนสำคัญกว่ากันในโลกยุคดิจิทัล ท่ามกลางกระแสข้อมูลที่ถาโถมไม่หยุดหย่อนในโลกยุคดิจิทัล การแสวงหาความสงบกลายเป็นเป้าหมายที่ซับซ้อนขึ้น ผู้คนมากมายอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและสับสนว่าจะเริ่มต้นความสงบที่แท้จริง ควรมาจากจุดใดกันแน่ ระหว่างสมองที่สงบหรือใจที่สงบ คำถามนี้ไม่ใช่เพียงการเลือกข้าง แต่เป็นการทำความเข้าใจรากฐานที่แตกต่าง และเชื่อมโยงกัน เพื่อการใช้ชีวิตที่สมดุลและมีความสุขอย่างยั่งยืน ส่วนที่ 1 สมองที่สงบ Calm Brain ปรับปราบ สมองที่สงบหมายถึงสภาวะที่จิตใจมีความชัดเจน โฟกัส และสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปราศจากความฟุ้งซ่านหรือความวิตกกังวลที่ไม่จำเป็น ลักษณะสำคัญ สมาธิที่แน่วแน่ สามารถจดจ่อกับงานหรือคิดใดคิดหนึ่งได้นานขึ้น การตัดสินใจที่ดีขึ้น ความคิดไม่ถูกรบกวนด้วยข้อมูลเกินความจำเป็น ทำให้วิเคราะห์สถานการณ์ได้ละเอียดและมีเหตุผล ประสิทธิภาพการทำงาน สามารถจัดลำดับความสำคัญและดำเนินการได้ราบรื่นและมีประสิทธิผล วิธีส่งเสริม การจัดการข้อมูลที่ได้รับ การกำหนดขอบเขตการใช้งานดิจิตัล การฝึกสมาธิแบบจดจ่อ ส่วนที่ 2 ใจที่สงบ Calm Heart Mind ปรับปราบ ใจที่สงบคือสภาวะแห่งความมั่นคงทางอารมณ์ ความพึงพอใจจากภายใน และการยอมรับในตนเองและสิ่งรอบตัว ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นเช่นไร ลักษณะสำคัญ ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ สามารถเผชิญหน้ากับความท้าทาย และคลี่คลายอารมณ์ด้านลบได้อย่างมีสติ ความสุขที่ยั่งยืนไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเร้าภายนอก แต่มาจากความเข้าใจและการยอมรับภายใน ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การมีใจที่สงบช่วยให้บุคคลสามารถสื่อสารและเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งและจริงใจ วิธีส่งเสริม การฝึกสติ mindfulness การเข้าใจและจัดการอารมณ์ การฝึกความเมตตาและขอบคุณ ส่วนที่ 3 ความเชื่อมโยงและสิ่งสำคัญกว่า ปลาปลาบ แท้จริงแล้ว สมองที่สงบและใจที่สงบ ไม่ใช่สองสิ่งที่แยกขาดจากกัน แต่เป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง สมองที่สงบเป็นฐาน เมื่อสมองไม่วุ่นวาย ย่อมมีพื้นที่สำหรับการพิจารณา และทำความเข้าใจอารมณ์ภายในได้ดีขึ้น ใจที่สงบช่วยยกระดับสมอง การมีใจที่มั่นคงจะลดความวิตกกังวลและความเครียด ซึ่งส่งผลให้สมองสามารถทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพโดยไม่ถูกรบกวน เป้าหมายสูงสุด การมีชีวิตที่มีความสุขอย่างยั่งยืนนั้น ต้องการทั้งสองสิ่ง แต่หากต้องพิจารณาถึงความสุขที่ลึกซึ้งและมั่นคง ใจที่สงบมักเป็นรากฐานที่สำคัญกว่า เพราะเป็นแหล่งกำเนิดของความพึงพอใจ และความหมายของชีวิตที่แท้จริง บทสรุป ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูง การเรียนรู้ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการจัดการข้อมูลภายนอก เพื่อสมองที่สงบ และการทำความเข้าใจโลกภายใน จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่การใช้ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสมบูรณ์ และมีความหมายอย่างยั่งยืน แล้วสำหรับท่าน ในโลกยุคดิจิทัลเช่นนี้ สมองที่สงบหรือใจที่สงบ สิ่งใดที่ท่านให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก และเพราะเหตุใด ร่วมแบ่งปันมุมมองในช่องความคิดเห็นได้เลย